เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบางคนที่อาจจะไม่ได้ดูเก่งกว่าเรา แต่กลับได้รับการสนใจและโอกาสดีๆมากกว่า ก็เพราะพวกเขาเหล่านั้นมักเป็นคนที่เล่าเรื่องเก่งกว่า และสื่อสารนำเสนอได้น่าสนใจมากกว่านั่นเองนะครับคนที่เล่าเรื่องเป็นมีพลังในการเปลี่ยนใจคนฟังได้เสมอ และจริงๆแล้วนะครับเราทุกคนกำลังเล่าเรื่องอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามนะครับเวลานำเสนอโปรเจกต์เรากำลังขายไอเดีย เวลาสัมภาษณ์งานเรากำลังขายประสบการณ์ เวลาขอขึ้นเงินเดือนเรากำลังขายผลงานเป็นต้น คำถามคือเรื่องที่เล่าได้ผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการหรือเปล่า ถ้าคุณอยากดึงดูดใจลูกค้าคู่ค้าหรือนายทุนนะครับเพื่อสื่อสารโปรเจกต์หรือวิสัยทัศน์ให้คนเข้าใจ รวมถึงพัฒนา Presentation และ Pitching Skill ให้ทรงพลังนะครับ Business Storytelling for Leaders คือคอร์สที่คุณกำลังต้องการอยู่อย่างแน่นอนนะครับพบกับ 7 บทเรียนที่ครอบคลุมตั้งแต่การออกแบบโครงเรื่องแบบ Storytelling ไปจนถึงเทคนิคการโน้มน้าวใจในบริบทธุรกิจนะครับรวมถึง Storytelling Canvas นะครับที่ใช้งานได้จริง พร้อมวิธีและเทคนิคนะครับการสร้างความมั่นใจในการพูดด้วย ทั้งหมดนี้ราคาเพียง 1,900 บาทนะครับสมัครได้เลยวันนี้นะครับและสามารถเรียนทบทวนได้ตลอดชีพที่เว็บไซต์ Mission Academy ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับ